ก่อนผู้บ่าวขยันค่ะ ขยันที่สุดค่ะยังค่ะอ้าย
มามาดามสิครับหรอครับ ครับ
ค่ะ เบิ่ง <laughs> เอาบ่
ผมไปให้ซื้อเลยครับนี่ แม่ครัวที่ล่าง
โอ้นึกว่าสิล้างกันมาดามเมืองโพธิ์นี่ล่ะซั่น
หลายคนอยู่หรอครับมาดาม
ค่ะ
มามาดามจะไปทางไหนครับวันนี้
บ่รู้คือกันไปบ้านอ้ายศักดิ์ก่อนหั่นล่ะ ไปล้างถ้วยชามอยู่พุ่นก่อน ค้างไว้เมื่อคืน หรือจะล้างเองวะ
ต้องมีคนล้างคนล้างเองครับ
แน่ ไอ้ป้อยหนูถามว่า หรือสิล้างเองบ่ถ้วยชามคืนบ่มีคนล้างแม่นว่า
มีคนล้างคนล้างเองมาดาม้
โอ เดี๋ยวล้างให้ดอกบ่ยากดอกภาษาล้างถ้วยชาม เดี๋ยวหนูล้างค่ะอ้าย ค่ะ ไปพักผ่อนก่อน ฝนตกด้วยวันนี้
ยันตกบนมืออยู่ครับผม
แม่นค่ะ ใช้กล้องคนละตัวนะเนี่ย
พายุอ่ะ พายุก็ต้องโอ้ยบ่แม่นหรอก มันมันเข้าหน้าฝนแล้วมันก็ต้องอยู่ โอ้ยตกมาเขาบอกว่าสิได้เอาก้าสิไปเสียเขา
โอ้รู้สึก
เอา
ปลูกแล้ว
เตากองทุนนี่คือบ่ยกขึ้นนั่น
บ่บ่บ่ทันได้ไปเลยเพราะว่าอัน เอาเสียเมื่ออยู่ จะเอาจะไปส่งอยู่นี่ เป็นเพื่อเร่งกัน สั่งใน
เยอะเยอะเยอะ
ไปส่งอยู่อยู่ส่งเงื่อนไผหนอ
เงินยายต้อยเงินยายต้อย
เออให้ยายต่อยยายต่อยสั่งอยู่ผมบอกอยู่
ทั้งนี่เขาก็บ่มาเอาเนาะ
โอ้ปลาแห้ง
โอ้เลยเขาบ่ทันมาเอาแล้วคุณเขามีทางหนึ่งเลยดิ
อืม เดี๋ยวโอ้
เขาดิทางหนึ่งอยู่เขามี
ย
เขาบ่มาเอาทุกอย่าง ขึ้นมาแต่เป็นไอ้ก็
เอออีกข้างหนึ่งมันขาดแล้วหูนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ต้นน่ะก็ไปวัด
ไปเมื่อไป
เออใจเย็นนะ
โอ้ยฟ้าเมื่อภาษาตะหนู
โอ้ แม่นเลยระดับมัน
เมื่อน้ำกัน
บ่
เออจะไปน้ำ
อย่าซักจะมือข้องค่อยนะ
เดี๋ยว
นี่นี่ หูขาดข้างหนึ่ง
ฮะ
หูขาดข้างหนึ่งนี่
หมูขาดทางนึง
เออข้างหนึ่งขาดเห็นเลือดแต่ข้างหนึ่งอะนะ
ยามันนะ
ยกจังไดบัดนี้
โอ้ยนี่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 หูมัน
มีอยู่แต่ว่าข้างนี่ขาดเลยล่ะ
ยกอันนี้นะก็ยกอันนี้เลยไปให้เขาหัน
ยกสุดแล้วไป รถซาเล้งข้างในเนี่ย
ของผู้ใด
ของกองทุน
ของของขึ้นของยายต่อยเด้โอ้ยไปเงินยายต่อย
ของกองทุนต้องไปส่งเขา เฮ้ก็เอาไปส่งเขา
ฮะ เออใช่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 ซาเล้งข้างในเลย
นึกว่ามันแบบนั้นล่างโอเคกว่ามึงนี่มันเนาะ
ฮะ
ล่างถ้วยซ้ำมองมองเตาเขาแต่ก่อนนะ
ประเทศต่าง
เออมันจังบ่ได้
แต่ว่าอยู่นี่มันอันนี้
นี่เด้ อืมเพราะว่ามันยากมันอยู่นี่แหละ แต่ว่าคุณหนูบ่ล่ะ
เอ๊ะหันมันเลยเทจ้ะ
แม่น
ยังอยู่
นี่มันขั้นตอนหลายโพดเลย เอานี่แหละยาก
ยามัน
คนบ่ได้ล้างมันก็บ่ได้ยากแล้ว เพราะเขามันหากันเนาะ เฮาเฮาล้างเฮาก็สิ ยากจะนอนเพราะว่าหนูมาล้างอยู่ตลอดมันนะ
เก็บหินแล้วก็ยังยังหยำถามว่า ก็เลยหินหลายเขาเขาตา
เดี๋ยวล้างเขาก็โอเคแล้วเนาะ
เก็บขนาดไหนพวกเก็บมูลวัดเขียว
มาหากินเขาก็ต้องล้าง
หิน สีบ่เป็นหินลงสีหิน
โอ้ได้แล้วหนูค่ะหนูว่าว่าหนูต้องล้างให้แล้วแต่เมื่อ
มันก็หินหินหินดำๆหินอันนั้น
นี่คือกัน
เคยแล้วนะ
เออเขาว่าเขาเก็บใหม่ๆประมาณ
ล้างคู่มาก ล้างคู่เทื่อ
สิบนาทีผมเก็บ
ล้างบ่ได้ล้างบ่อันนี้
คิดว่าจังไดบุเนาะ
ช่วงประมาณอันนั้นกลางคืนผมเก็บกลางคืนเลย
เยมิ
มาเขาก็เก็บอยู่
มาเขาเพื่อจะ อยู่มี
ที่ไอ้โต้งมันจะรอเราจะงานบ่มา
เคยยำอยู่ ผมมือว่านเนี่ยกินคำแรกโอ้โห
ไม่มันรอ
กิจทานอจอ
แต่ก็เลยเขียวเขียวแต่ก็เลย
เสียดาย
ลุงตีน่ะนี่เป็น แต่ก็เขียว
โอ้โหพระเจ้า
มันแต่ก็มีแต่ย้อนย้อนหินได้ หินลุงตีมันแข็งอยู่เขียวเนาะ
อันนี้ให้หมานะ
ยำมัน นอกจากค้อนตีตีมันจะ
โอ้ยเนาะ
ไอ้ดำมันอ่ะเอาขาวจังหน่อย
มาหมู่บ้านล่างผู้เดียวมานั่งอยู่ผู้เดียวปอนยุ่งจับแขน
แน่ ยุ่งแล้วบ่
ยุ่งกัดอยู่ผู้เดียวบ่ ยุ่งกัดอยู่ผู้เดียวเลยหมู่บ้านนี้
มีหลายกำลังเราน้อยใช่ไหมคะเนี่ย
คอย มีหล่ะ
แล้วก็จะใส่
มา แล้ว ตู้เดกะละมังเด้
ซัก มันเข้ามา
มาเด้อเท่ได้บาทนี่
อย่าเพิ่งเหรอ
เท่ได้บาทเท่ได้บาท
ใจเย็นเย็น
ออกก็ได้เนาะ
นี่เด้กะละมัง นี่ละมันได้ใส่กับเราเปิดอันนี้เนาะ
ไกล
ไปเปิดโกดังโกดัง พอดีเมื่อกะ พ่อยเขียนไปตลาดบ่มานั่งพ่อยเขียนเนี่ยอย่างเนี้ยคู่เพิ่นถา
เมื่อวานบอก
เออมาอัน
เขียนโอ้ยเป็น เป็นสิบโมงไว้ยังนี่
เกือบสิบโมงมาแต่ตลาด
บอ
อ้อที่โทว่ะไปตลาดไซดูนี่
สไตล์เราก็ยังไม่เขียน
นี่ละไม่นี่ละไม่สไตล์เล่าสไตล์เล่า
วันไม่ดิ ตลาดวันอาทิตย์อันนี้ ไปไปไปยังเขียนไปลืมข้าวแล้วยังเขียนไป
จนได้ไปนั่ง เมื่อวานนี่ เออ เอามาอันกบลักเทให้เพิ่นเด้
โอ้
เพราะว่า เพิ่นสร้างว่าให้
เอามาทาหนูนี่นะ
ผู้ใดอัน
จะเข้าไปได้
เขาเมื่อแล้วครับ ถามมาดาม
ค่ะค่ะก่อน
ฝนว่าสั่นว่าฝนแล้วว่าเพิ่นจะเขียนแล้วว่าสั่น
ครับ
ล้างถ้วยจานก่อน เอาไปล้างตัวนี้
ตัวนี้ใช้เจาะปลา
ตัวนี้ จากล่าง
วัดที่เราบอกอันนั้นล่ะ
จากล่าง แต่อันสไลด์นะยาย สไลด์จะได้แล้ว ช่วยกัน ช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ
ว่าอยู่ไสกัน อยู่วัดบ้านวัด
จะได้ไม่เอาก็อย่ารู้นะ ก็อย่ารู้ ตัวแม่เลยจะไว้ ว่านะเราตัวแม่
บ่ได้ออกก่อนหมู่ออกที่หลังหมู่กู
ฮะ
ออกที่หลังหมู่ซุมงาน
รถคือกันเหรอยาย
นอกจากว่าเจ้าก็ต้องมาล้างเขาสิล้างเองครับ
มาเด้อมาเด้อ
กำลังล้างถ้วยล้างชาม
บอกตาหนูบอกให้รอก่อน วันนี้หนูขอ อ่าขับรถตาหนูนะ
นี่เหรอว่าไง
เรื่องนี้เยอะเยอะ
เชื่อ ว่ายัง ว่ายังดี จะเอาเตาขึ้นรถดู
อันนี้จะเอาเตาเนี่ยไปคืน ของหมู่บ้านนะท่าน อันนี้เป็นเตาของหมู่บ้านนะของคุณหมู่บ้านนะ
เอากลับเนาะไปส่งก่อน
เออเอาไว้ ไปคืนเพื่อนนะตอนนั้นยืม
ลืม
ไปส่งเพื่อนก้อนฮอด
มา วันงาน
ลืมวะ
เพื่อนตะซักนะล่ะเพื่อนสังกะสีนะ
เผาอาจารย์ช่วยนะ
คนลืมมาดามเบ้าอย่างเมื่อกี้
เพื่อนบอกนะ
เออบ่ได้ว่ายังบอกให้ท่าหนูก่อน
เพื่อนแอมสังกะสีนะแม่
เออเฮือนสร้างอ้วน
ว้า
บอกให้ท่าหนูก่อนว่าซั่น
เออระวังมันหักเลย จับเออบายบาย
หนึ่งสองสามยกเลย
บ่จักคือกันนะเพื่อนบอกว่าเอาเตาไป
เฮือนสร้างอ้วนสิมีประตูเหล็กทางที่คน ไปไปส่งเฮียนซักนะ
เอาวัวไปวัว
มาเลยมาหน่อยนึง เลยมาเฮียนฝรั่งหน่อยนึง เฮียนฝรั่งน้อยนึง เฮียนประตูเหล็ก
เพื่อนที่เขาแอมสังกะสีนะได้ประตูนะอืมเพิ่นบอกว่า
เออเออ
ข้าว
เอาคนบาดนะ
ข้าวก้นบาทแก้ว ในขณะเดียวกันนะท่านก็เป็นทีมแม่ครัวล้าง
กระมุกขมเมาอยู่นี่
ล้างถ้วยชาม
จะไปล่างเพื่อสร้างญี่ปุ่นต้อยได้ที่ไหนบ่ได้แล้วได้เออ
บ่ โอ้ ฟองน้ำมีอยู่บ่
ฮะ
ฟองน้ำอยู่พุ่นนะ
บ่มีเลยให้ซักเบิกอยู่วัด
เออเบิกเบิกอยู่วัดก่อน
เบิกอยู่วัดก็ไม่เศร้าก็ลืม
อันหนึงก่อน
ไปเฮ็ดที่ไหน
ป้าพร้อมบ่เมื่อคืนนี่กินงานเลี้ยงทะเลล่างถ้วยซ้ำ
งานเลี้ยงส่งท้าย
เนี่ยจะซักแม่น
เลี้ยงขอบคุณทีมงานที่มาช่วย
ใช่
เออ ก็เลย
ต้องไปเคลียร์นะคะ
เออกองเอาเนาะอยู่
กองอันเนี้ยอยู่นั่นแหละ
เออ นี่ทีมงานล้างถ้วยชามนะท่าน ก่อนเดินทางกลับก็ล้างถ้วยชามก่อน
ปล่อยผ่านไม่ได้
อืม
ถ้าปล่อยปุ๊บเราจะไม่มีคนล้าง
อิโตไผบุญ
โอ้บะม่วงนี่มันสิเกิดได้เนาะเฮาทิมน้ำมันนี่ได้เนาะ
วะ เออเกิดเกิด
เม็ดมันนะ
มันนานบ่มีคนมาเลยไอ้ซักละว่าล้างถ้วยซ้ำอยู่วัดนี่จะในเมื่อ
ครับ ครับผม
มือใด
เมื่อใดเมื่อไปหาเฮ็ดพุ่นละ แต่คนบอกว่าไอ้ซักล้างถ้วยซ้ำ
อ่าผู้เดียวมันถ้าเขาหน่อยๆครับมันมันสี่คน
คนบ่หลายมันกับถ้วยซ้ำบ่หลายคนหลายกับถ้วยซ้ำหลาย
มันบ่หลาย แม่นน่ะ
เป็นเรื่องปกติ
เออถ้าเขาหน่อย
เออมันก็เป็นเรื่องปกติ
สี่ห้าหกใบอันป่วยก็ได้
โอ้สี่หาหกใบหนึง
ก็เลยโอ้มันสี่คน บริสาย
มีแต่ผู้ชายมัน
เออ
เป็นเรื่องปกติ
โอ้
อืม
โอ้
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เก็บกระดูกเนาะ
แม่น
เก็บเก็บกระดูกเสร็จ
คนก็สิหลายอยู่แล้วมื้ออื่น
เก็บกระดูกเสร็จเฮาพากันเคลียร์พวกนี้เนาะ
แม่น
เคลียร์นี่อ่ะเขาก็จะได้มาเก็บคืนเพราะมันมันยังไม่ได้ล้าง
ได้ เอาเอาวาง
แม่ยกไปกองตรงหุ่นให้เขาหุ่นตรงมูมันหุ่น
ให้คุณน่ะ
เคลียร์แล้วจังส่ง
ถังเทิงนี่ก็สิ
หมูก็ไว้นี่ก็เขาก็เห็นแหละแหละเขาเคลียร์ให้เขา
คืนเนาะ
ถังก็ออกไปพุ่นแล้วถัง
พอมันมีผักมีหยังอยู่เด้เฮาเฮายังไม่ทันได้ล้างส่งเขาเด้
ให้สะอาดสะอ้าน
เออ
บ่ถ้าถังบ่
ถังนี่เด้ถังนี่
แมน
ถังเอาออกแล้วเขาก็อันนี้โลด
เขาล้างเองบ่
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาออกเอาเงินของเขาบ่มีเขาก็ยก
โอเค แน่มีประตูเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วมาดาม
เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เหลือแต่ติดฝ้าป่ะฮะติดฝ้าพร้อม
ติดครับ
ใส่แอร์อีกต่างหากปะโถ
พัดลม
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ